สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกม gta san Andreas เวอร์ชันมือถือนะครับ โอ้โห เข้าเกมมารู้สึกว่าบรรยากาศในเกมทำไมภาพมันแบบว่าแสงมันจ้าซะเหลือเกิน แสงพูดเพราะนะ แสงจ้าทุยมุกอะไรวะเนี่ย เอาละสำหรับวันนี้ผมจะพาทุกคนเอารถมอเตอร์ไซค์ไปลองสนาม drag สักหน่อยครับ นี่อันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์แบบว่าส่วนตัวผมเลยนะ ผมจะสามารถซูมเข้าไปได้ยังไงวะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนะ มันมีมุมกล้องแบบ เอฟ โอ วี หรือเปล่า ผมอยากจะรีวิวรถ นี่ อันนี้ก็เป็น อ่า มันเครื่องอะไรวะ เดี๋ยวนะ อันนี้รถผมมันรุ่นอะไรวะ รถ <laughs> ตัวเองยังไม่รู้จักชื่อเลยเนี่ย รู้แต่ว่ามันเป็นรถสนาม รถ drag นะครับ นี่รถคันนี้ผมแต่งมาแบบจัดเต็มเลยนะ แต่ผมไม่รู้จักชื่อรุ่นว่ามันชื่อรุ่นว่าอะไรนะ รถตัวเองก็ยังไม่รู้ โอ้ อันนี้ผมใส่ท่อเป็นท่อหนู หนูลำลูกกามา นี่ท่อหนูลำลูกกา อ้อ ช่วงนี้รู้จักชื่อท่อด้วยนะ แต่ก่อนนี่ไม่รู้จักชื่ออะไรเลยนะครับ พูดมั่วแบบว่า ชื่อรถอะไรก็พูดมั่วไปหมด วันนี้เราจะเอารถไปลงสนาม สนาม drag กับบอทครับ นะครับ เอาคันนี้ไปลงสนาม สนาม drag กับบอทเลย โอ้โห อย่างหล่อทรงมันอย่างได้เลยทุกคน ใครที่อยากจะเล่นตัวเกมนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description นะครับผมสำหรับลิงก์ตัวเกมตัวนี้เป็นของมือถือนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเอารถลองไปวิ่งแบบว่าปกติทางปกติดูสักหน่อยครับ อ๋อ มิติใหม่แห่งการถอยรถ ถอยรถแบบไม่เอาขา ไม่เอาขาลงอะ เอารถ อันนี้ อันนี้คือแบบว่าเอารถออกมา warm สักนิดนึงก่อน อุ่นเครื่อง อุ่นเครื่องเขาเรียกว่าเอาเครื่องมาให้ทำให้เครื่องมันอุ่น เสียง เสียง เสียงอย่างได้เลย รถ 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 รถพวกสนามเนี่ย คือเวลาเราขับทางปกติเนี่ย เราไม่ควรจะขับแรงครับ เพราะว่ามันจะทำให้เดี๋ยวเครื่องมันจะน็อกก่อนที่เราจะเอาจะไปลงสนามจริง เดี๋ยวผมขอแบบว่าลองเบิ้ลเครื่องดูสักหน่อย เบิ้ลเครื่องไงวะ อันนี้มัน burn ยาง แล้วผมจะเบิ้ลเครื่องได้ยังไงวะเนี่ย อันนี้มันยกล้อ <laughs> แรงเกิน แรงเกินนะ ไม่อยากจะเร่งสักเท่าไหร่นะ เพราะว่ารถผมมันแรง อ่า ต้องบอกว่าสนาม drag เนี่ยมันจะอยู่ตรง เดี๋ยวนะ ผมขอ mark สนาม drag ที่ผมจะไปก่อนนะครับ สนาม drag มันจะอยู่ตรงนี้ โอ้โห เดี๋ยวนะ นี่นี่มันอยู่ตรงนี้ นี่ตรง mark สีแดงตรงนี้เลย เดี๋ยวผมจะทำการขับไปที่จุดจุดนี้ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนวะเนี่ย โอ้โห ผมอยู่โคตรไกลเลย ผมจะต้องขับ อ่า โอ้โห ผมจะต้องขับมาทางนี้ โอเค ผมจะต้องขับมาทางนี้ก่อน เดี๋ยวผมขอ mark ทางเส้นนี้ไว้ก่อนละกัน โอเคทุกคน จริงๆมัน warp ได้นะครับ แต่ผมจะไม่ warp ครับ เพราะว่าผมจะให้ท่านผู้ชมดูการเล่นของผมไปเรื่อยๆครับ นี่ การเอารถไปลงสนามมันก็จะแบบว่าค่อยๆไปแบบนี้ จริงๆ พวกรถพวกนี้มันต้องมีรถแบบว่าบรรทุกไปนะ ใส่พวกท้ายกระบะอะไรแบบนี้ไปครับ มัน มันถึงจะดูสมจริงใช่ไหม เออ ความเป็นจริงมันก็จะทำอะไรแบบนั้นแหละครับ แต่คือนี่เราแบบ real life ครับ คือเราไม่มีงบครับ ไม่มีงบที่จะจ้างรถกระบะ เอาไปส่งที่สนาม drag เราก็ต้องขับไปเอง <laughs> นี่ต้องลองเบิ้ลสักหน่อยอะขอลองสักหน่อย มามามา อ๋อ ทำไมเสียงมันไม่ค่อยดังไม่ค่อยดังเลยอะ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกมค้างเกมค้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาใหม่ครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้เกมมีอาการค้างนิดนึงครับเดี๋ยวผมจะเสกรถออกมาใหม่ก่อนอ่าตอนนี้ผมก็เสกรถออกมาแล้วนะครับสำหรับรถเราทำไมรู้สึกว่าภาพตรงนี้มันแดงแดงแป๊ดเลยวะเดี๋ยวขอปรับเวลาเป็นตอนกลางวันก่อนแล้วกันเอาเป็นตอนเช้ามันถึงจะแบบบรรยากาศดี เอาสักหกโมง โอ้โหเดี๋ยวนะหกโมงนี่มืดเลย เดี๋ยวอีกหน่อยแล้วมันก็เจ็ดโมงละเดี๋ยวปรับเป็นเจ็ดโมงเลยแล้วกันมันจะได้สว่างหน่อยตอนนี้รู้สึกว่ามันมืดเกินไป เออนี่ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวผมขอมาร์กจุดที่ผมจะไปก่อน ตรงนี้ครับโอเคเราจะมุ่งหน้าไปที่สนามแดกกันเหมือนเดิมไป เมื่อกี้เล่นอยู่ดีๆเกมก็หลุดเด้งเด้งหลุดไปเอง ไปรอบนี้เราจะไม่มีการวอร์มมือเราจะขับไปแบบ แบบรถแว้นเลยอ่ะ อืมหมอบใส่ด้วย ภาพในเกมถือว่าทำออกมาได้ดีมากนะครับสำหรับเจ้าตัว mod ตัวนี้จริงๆผมเคยเล่น mod ตัวนี้ไปครั้งหนึ่งเลยครับแต่วันนี้เราจะขอกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ไปถูกทางหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมจะมุ่งหน้าไปเอ่อแยกออกขวาไม่เป็นไรออกขวาแล้วเราก็เข้าป่าออกซ้ายไปเลย ได้เหรอมันได้หรือเปล่าวะเนี่ยเพราะว่ามันต้องย้อนกลับไปทางนี้มันถึงจะถูก เออนี่ไงมันมีทางลงมาอยู่ แล้วมันก็วนกลับมาทางเดิมไอชิบหาย ผมจะไปทางนี้โอเค โอเคไปทางนี้ก็น่าจะได้เหมือนกันครับเราขับอ้อมเมืองไปเลยเพราะว่าผมจำทางได้ หมอบใส่ ทุกคนสังเกตดูรถแบบว่าตามท้องถนนครับทุกคนจะเห็นรถแบบว่าแปลกๆครับต้องบอกว่า mod ตัวนี้ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้คือมี mod รถเยอะมากครับผมในเกมตัวเดียวเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่ากระตุกอย่ากระตุกสิ โอเค พอเรามาถึงจุดนี้ปุ๊บก็ให้ เฮ้ยตรงนี้มันเป็นตรงนี้มันเป็นน้ำ ออกขวามาตรงนี้ครับ ปุ๊บเราก็ซิ่งออกไปเลย ยิงยาวเลยทีนี้ อือหือโคตรแรงครับเก้าเก้าครับความเร็วแรงก็บ้าแล้ว วิ่งได้แค่นี้เองเหรอรถแดกอะ แล้วเราค่อยไปดูกันตอนที่เราลงสนามจริงๆครับว่าความแรงมันจะสู้คนอื่นได้หรือเปล่า เพราะว่าเราจะเอารถไปแข่งกับบอท บอกเลยว่างานนี้เราจะไม่ยอม นานๆเราจะเอารถมาลงสนามทีเราก็ต้องทำให้มันแบบว่าคุ้มค่าสักนิดนึงเราต้องสู้ให้เต็มที่ครับ ตอนนี้ก็เดินทางโอ้โห ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปที่สนามแดกก็ใกล้จะถึงแล้วครับ เราก็ต้องมาทางนี้ปุ๊บ แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกมกระตุกเกือบโดดน้ำแล้วไหมล่ะ อือหืออย่างเซียน ปั๊บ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 หลบแบบดิจิทัล พอถึงตรงนี้ก็มุ่งหน้าลงมาเลยครับแบบนี้ครับ <laughs> โอ้มันเป็น step มันเป็น step ครับพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งผิดเลนหรือเปล่าวะเนี่ย เลนนี้ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าเราเสียแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเรียบร้อยครับ ยังได้อยู่โอ้ my god อุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่มันถิ่นคนรวยหรือเปล่าวะเนี่ยดูดิรถแต่ละคัน บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ หรือ เอ็ม ไฟว์ น่าจะ M เอ็ม ไฟว์ ป่ะ นี่สนามแดกมันจะอยู่นี่ไงตรงนี้ไงข้างล่างนี่เลยเห็นไหม เราถามว่าเราจะไปยังไงล่ะสนามแดกมันอยู่ตรงนั้นนะ วิธีการไปก็ไม่ยากครับเราก็เพียงแค่อ่า วาร์ปไปครับแต่ก่อนอื่นเราต้องทิ้งรถเราไว้ตรงนี้ก่อน จากนั้นเราก็ mark แผนที่เราก็สังเกตเอาว่ามันจะอยู่ประมาณไหน ผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณนี้นะประมาณนี้ ต้องลอง warp ดูก่อนนะเดี๋ยวผมจะลอง teleport ดูว่าผมจะไปถูกหรือเปล่า ปึ๊บ อ้าวอยู่ในน้ำ <laughs> แล้วมันอยู่ประมาณไหนตรงนี้ไม่ใช่นะครับ warp ใหม่เอามาอีกรอบนึง แล้วก็ทำการ teleport ใหม่ ปึ๊บ เอาเดี๋ยวนะ อ๋อเราขึ้นมาได้ครับแต่เราอยู่นอกสนามแสดงว่าผมต้องขยับมาทางซ้ายอีกนิดนึง เดี๋ยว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 ผม mark ผิด แสดงว่าเราต้อง ประมาณนี้ น่าจะได้อยู่ชัวร์เลยชัวร์เลยทุกคนรอดูได้เลยครับผมไม่พลาดแน่นอน แน่ ในที่สุดเราก็เข้าสนาม drag มาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันดับต่อไปเราก็เพียงแค่เสกรถที่เราจะทำการเอาไปลงแข่งออกมาครับนั่นก็คือรถ drag ในตำนานของเรานั่นเอง ป๊าบ โอเคเรียบร้อยครับ นี่คือรถที่เราจะเอามาลงสนามกันทุกคน นี่ จุดเริ่มต้นมันจะอยู่ฝั่งทางทางโน้นนะครับเราต้องไปเริ่มมาจากฝั่งโน้น ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงเป็นเวลาที่กำลังร้อนร้อนได้ที่เลย เดี๋ยวเราจะลองมาแข่งดูเดี๋ยวผมจะแข่งแบบว่าเรียงตัวเลยนะ ใครคิดว่ารถแรงมาจัดกับพี่ได้เลย นี่ครับเป็นจุดสีแดงตรงนี้คือเราเข้าไปลงบัญชีทะเบียนการแข่ง ผมจะแข่งเรียงหมดเลยนะมีทั้งหมดกี่คันก็ไม่รู้นี่เยอะเยอะมากครับทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คันครับ เรามาเริ่มจากคันแรกกันเลยดีกว่า มาคันแรกคันแรกรุ่นอะไรครับคันแรกเวฟเวฟร้อยยี่สิบห้าครับไปครับ ออกตัวไปแล้วจังหวะนี้ครับโอ้โหโอ้โห โอ้โหดูซ้ายมือผมหมอบใส่ผมหมอบใส่จังหวะนี้เอ้ยบีบเขาบีบแตรใส่เราทำไมบีบแตรใส่พี่ทำไมน้อง อืม สูสีสูสี ใครชนะ โอ้โห เราชนะนะครับ โอ้สุดจริงไรจริงคันนี้ดูดูดูรถพี่แกแม่สุดจริงครับ ดูดิ โอ้สุดยอดนะครับ เวฟร้อยปะทะแดกครับรถแดกเดี๋ยวขอจอดถ่ายรูปสักหน่อย โอเคครับผมรอบแรกเราก็เป็นผู้ชนะนะครับเดี๋ยวเราจะขับกลับไปที่จุดเริ่มต้นของเราเหมือนเดิม ต่อไปเป็นคันที่สองยังไม่รู้เหมือนกันว่าคือรุ่นอะไรเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกัน สนามแข่งก็ถือว่าสวยแบบสวยมากเลยครับถือว่าทำออกมาแบบสวยงามตามท้องเรื่อง เฮ้ยผมได้ยินเสียงเรือใต้อ่าใต้สนามแข่ง มันมีเรือขับผ่านด้วยนะบางทีมันมีแบบว่าเสาสัญญาณเรือโผล่มาบนบนทางแบบทางสนามของเราด้วย มัน <laughs> ก็เป็นอะไรที่แปลกมากเลย โอเคครับรอบแรกเราก็ชนะครับ ต่อไปครับคันที่สองที่เราจะเจอครับเป็นรุ่นอ่าเรามาดูไปพร้อมกัน คันที่สองเราจะเจอเป็น เอ้ยรถแดกเหมือนกันว่ะแต่ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรออกตัวไปแล้วจังหวะนี้ยังไม่ทันตั้งตัวโอ้โหรถพี่แกบอกโคตรแรงโอ้โห จังหวะนี้ผมนี่หมอบใส่เลยหมอบใส่เลยถ่ายละถ่ายละถ่ายละยังไงยังไงครับจังหวะนี้ผมแซงมาได้นิดนึงนะครับแล้วก็ทับ เข้าเส้น จวย สวยงามสวยงามมากครับ รอบที่สองเราก็ยังเป็นผู้ชนะนะครับโอ้โหดูดูดูรถพี่แกโอ้ข้างหน้าลายคิตตี้ด้วยเอ๊ะมองไม่เห็น อ๋อไม่ใช่เป็นเป็นอะไรไม่รู้ทำท่าฟักฟักยู <laughs> แต่งโคตรที่เลย อ๋ออาร์ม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 ยาวนี่หว่านึกว่าอาร์มย่นอ๋อแต่เขาทำให้เบาะมันมันสั้นลง ไปเอ้ยเอ้ยรถผมเป็นไร ทำไมรถผมขับไม่ได้เอ้า เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว รถพังรถพังรถน็อกแล้วตอนนี้ทุกคนรถผมมีอาการน็อกว่ะ อ๋ออ๋อได้แล้วสตาร์ทอ๋อเครื่องมันร้อนเกินไปเมื่อกี้ เมื่อกี้เครื่องมันร้อนเกินไปรถมันก็เลยดับนะครับตอนนี้พอเครื่องมันเย็นมันก็สตาร์ทติดแล้ว เราจะมุ่งหน้ากลับไปที่ จุดเริ่มต้นของเราเหมือนเดิมครับ รอบต่อไปครับจะเจอเป็นรุ่นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้รถเราเสียงอย่างเพราะเลยทุกคน รอบที่สามครับแหมวันนี้ผมจะเหมาคนเดียวเลยทั้งสนามมาให้หมดเลยใครก็ได้ รอบที่สามเป็นอะไรครับดีมครับ ไปครับโอ้โห โอ้โหเกินไปเปล่าเกินไปเปล่าโอ้ย รอบปลายรอบปลายมาโอ้เขาเบิ้ลเครื่องทำไมแว้นๆมาแล้วโอ้รอบปลายผมมารอบปลายมาครับ เรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับ เป็นผู้ชนะอีกเช่นเคยครับผมคนที่สามเราก็สามารถโอ้โห เอาชนะได้แบบเฉียดฉิวนะรถผมมัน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 ได้รอบปลายไงรอบต้นผมไม่ค่อยจัดเหมือนรถเขาครับรถเขารอบต้นออกตัวมานี่ผมเกือบตามไม่ทัน เอ้ยถือว่าแรงมากเลยนะดีมคันนี้คันสีแดงครับ โอ้นักแข่งก็แบบแต่งตัวแบบจัดเต็มเลย จริงๆผมก็มี skin ตัวละครที่เป็นแบบว่าใส่หมวกกันน็อกนะแต่ผมไม่ได้เปลี่ยนมาผมจะเปลี่ยนตอนนี้ก็ได้แต่ มันไม่คือแล้วอะดิ เออไหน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 ก็มาแข่ง drag ผมว่าควรจะใส่หมวกกันน็อกควรจะเลือก skin ที่มันแบบว่าดูดีกว่านี้หน่อย โอเคเดี๋ยวผมขอ จอดรถไว้ตรงนี้ก่อน อ่าเดี๋ยวผมขอเปลี่ยน skin ก่อนละกันเอาเอาเอาจะเอาเป็น skin ที่มันแบบว่าที่มันเหมือนนักแข่งหน่อยเดี๋ยวขอเซตเวลาอีกสักครู่นึง ผมจะต้องเปลี่ยนเวลาเป็นเจ็ดโมงเช้าให้มันบรรยากาศกำลังดีเมื่อกี้บรรยากาศมันเริ่มแบบว่ามืดแล้ว แล้วก็ skin skin อันนี้หรือเปล่า ปึ๊บเออนี่เฮ้ยเดี๋ยวนะภาพมัน bug ครับ อ่ารายละเอียดมันหาย เอ้ย เอาเป็นคนนี้เลยเอาเป็นคนนี้เลยโอ้หล่อเลยอ่ะ เอ้ยเข้ากับรถเลยเนี่ยโอ้โห แต่งตัวได้เข้ากับรถมาก โอ้โหสุดจริงไรจริงดูดิ หล่อเลยอ่ะผมน่าจะเปลี่ยนมาตั้งแต่แรกนะ จัดไปครับ แต่งตัวอย่างหล่อครับจัดเต็มอย่างกับเมืองฤดูหนาว คันต่อมาคันที่สี่เมื่อกี้เราแข่งคันที่สามใช่ไหมต่อมาเป็นคันที่สี่เป็นรุ่นอะไรครับ เป็นรุ่นมองไม่เห็นว่ะ X-Max กับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ครับ เอ็น เอส เอ็กซ์ เอ็ม เอส เอ็กซ์ โอ้โหโอ้โห หมอบหมอบจังหวะนี้ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่แกเบิ้ลเครื่องใส่เรา อ๋อบีบแตรใส่เราด้วยบีบทำมะเขืออะไรนะเขาแข่งรถกันอยู่ไม่เห็นนะ เรียบร้อยครับ กินรอบปลายอีกแล้วครับ รถผมนี่ต้องบอกว่ารอบปลายนี่ถือว่าจัดจ้านเลยครับจัดใช้ได้เลย แหม โชคดีนะไอ้น้อง วันนี้น้องทำได้แค่นี้แหละน้องไม่ต้องคราวหน้าไม่ต้องมาแข่งอีกแล้วนะถ้าน้องจะกากขนาดนี้ <laughs> ในการไปแบบว่าเหยียดเขาด้วย เออ ออกตัวมาดูทรงเหมือนจะแรงไงแต่พอรอบปลายเท่านั้นแหละรถผมเนี่ยกินกินขาดหมดอะ แม่ฉายาเรานี่รอบปลายกินขาด มาจัดไปครับ ต่อไปเป็นคนที่ห้าหรือเปล่าคนที่ห้า คนที่ห้านี่ผมว่าน่าจะตึงเอาเรื่องอยู่นะ รุ่นอะไรครับอุ้ยโซนิกรุ่นโซนิกโซนิกตัวเก่า อือหือ เฮ้ยไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ครับ โอ้โหเฮ้ยผมหมอบผมหมอบผมหมอบรอบปลายมาอีกแล้วรอบปลายมาอีกแล้ว มันน่าจะหันมุมกล้องไปดูได้นะ เรียบร้อยครับ ถ้าถ้าผมแข่งแข่งชนะมันจะขึ้นตัวภาษาอังกฤษใช่ไหมแต่ถ้าผมแพ้มันจะไม่ขึ้น โอ้โหรถน้องนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะน้องแต่ยังความเร็วยังยังไม่เท่าไหร่นะยังสู้รถพี่ไม่ได้น้องไปไปทำเครื่องมาใหม่นะน้องรถน้องมันยังกระจอกเกินไป <laughs> บอกแล้วว่ารอบปลายนี่ผมกินขาดหมดอะ รอบต้นดูทรงแต่ละคันนี่คือแบบโอ้โหดูทรงแบบเหมือนแรงอะเหมือนเหมือนแรงเหมือนโหดอะ แต่รอบปลายมานี่ผมกินขาดหมด บอกเลย อ่ะคันต่อไปเรียงตัวมาเลยต่อไปเป็นคันที่หกใช่ไหม คอปไบ คันนี้ผมว่าน่าจะแรงกว่าทุกคนครับ อันนี้เป็นเวฟร้อยเวฟร้อยสิบครับร้อยสิบไอ มาร้อยสิบไอแล้วไง ร้อยสิบไอแล้วไง โอ้ยรอบปลายรอบปลายพี่มาแล้วมาแล้วรอบปลายเรา comeback แล้วครับ อือหือ แม่ถึงกับต้องบีบแตรใส่เราอีกหนึ่งรอบครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับโอ้โห สุดจริงไหลจริง เกือบแพ้แล้วเมื่อกี้เนี่ยถือว่าเรายังทำได้ดี นะครับโอ้โหรถพี่แกนี่ก็แบบแบบว่าแต่ง แต่งแบบว่ารถรถบ้านซิ่งอะไรประมาณนั้นนะครับแต่เครื่องรถพี่แกก็แรงเอาเรื่องอยู่นะครับผมก็เกือบเสียท่าเหมือนกัน แต่ก็ก็นะก็แบบว่าใครก็ได้อะจังหวะนี้เพราะว่าเราตบมาประมาณห้าคันหมดห้าคันคือแพ้แบบรวดเลย ตบมาห้าคันก่อนหน้านี้คือเราชนะมาหมดเลยครับ แล้วประเด็นคือได้กินรอบปลายล้วนๆรอบต้นนี่คือออกตัวมาแบบโอ้โห เรานี่แบบตามตามไม่ค่อยทันเลยนะรอบต้น ต่อไปคันที่เจ็ดมาเรียงตัวมาเลยครับคันที่เจ็ดเป็นรุ่นอะไรครับ คันที่เจ็ดเป็น เค อาร์ มา เค อง เค อาร์ โอ้โหขาดเกิน แค่ออกตัวมาก็ขาดแล้วครับอุ้ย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 รอบปลาย เค อาร์ ถือว่าจัดถือว่าจัด แต่ยังไม่เท่าไหร่ยังไม่เท่าไหร่ครับ อือหือเรียบร้อยครับ แม่รถพี่แกถือว่าจัดเอาเรื่องนะ คือก็เกือบเกือบกินรอบปลายผมเหมือนกัน ถือว่าแบบโอ้ไม่ธรรมดาคันนี้ เค อาร์ คันนี้ เฮ้ยทำไมภาพเป็นแบบนี้วะเนี่ย แต่ก็นะก็ยังแพ้ผมเหมือนเดิมครับโทษที นะเอ้ยเอ้ย <laughs> มองไม่เห็นทาง ก็ก็ก็ยังแพ้ผมเหมือนเดิมอะครับทำยังไงดีอะ ฮะ ไปทำเครื่องมาใหม่ให้มันแรงกว่านี้นะน้อง อะน้องสู้รถพี่ไม่ได้เลยรอบปลายพี่มันก็จัดเกินบางที บางทีผมรถผมก็ควรจะไปทำให้มันแบบว่าเบาลงกว่านี้นิดนึงนะผมคิดว่ามันแรงเกินไปนะ เออแรงเกินไปบางที คันต่อมามาเรียงตัวมาเลยคันต่อไปเป็นรุ่นอะไร ฟรีเว จะบอกนะว่าคันนี้มันคันเดียวกันกับรถเราเออใช่เลยว่ะ ไม่ใช่คันเดียวกันไม่ใช่คันเดียวกันนะแค่ทรงเหมือนกัน โอ้โห ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ผมลืมหมอบ ไม่เท่าไหร่ครับ โอ้หาย หาย บอกเลยหาย โอ้โหถือว่าขาดเยอะพอสมควรนะคันนี้ ถือว่าขาดเยอะมากครับ ไปทำรถมาใหม่นะน้อง น้องจะเลียนแบบทรงแดกเหมือนพี่เหรอน้องมัน มันยังห่างชั้นกันเกินไปผมคิดว่า น้องไปทำรถมาใหม่แล้วค่อยไปแข่งกับพี่ซีซั่นหน้า ซีซั่นนี้พี่ขอละกันพี่จะตบให้หมดทุกคันเลยในสนามแห่งนี้ มาคันต่อมาเป็นรุ่นอะไรครับจัดมาเลย รัวๆเลยรัวๆเลยรถเรานี่แข่งไม่มีพักเลยนะ อ๋ออันนี้คันที่เก้าแล้ว เอ้ยใกล้จะหมดแล้วนี่ว่า มาคันที่เก้ารุ่นอะไร รถอะไรวะนะทำไมเสียงดังแบบนั้น ไปครับ เฮ้ยเฮ้ยเกินไปไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราจะมาพลาดท่าไม่ได้รอบปลายมารอบปลายมา แน่พอผมแซงแล้วก็มีการบีบแตรใส่เราด้วย เรียบร้อยครับ รุ่นอะไรวะเนี่ยทำไมแรงจังโอ้โหโครงเขียวด้วย ถือว่าแรงเลยเนี่ยคู่แข่งของเราคันนี้เอาเอ้ยโทษทีโทษที เอาเอาเอาจะไปยกล้อทำไมวะเนี่ย เอ้ยเอาเครื่องยนต์อยู่ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อเอ้ยมันเป็นเครื่องอันนี้นี่หว่าทุกคน มันเป็นอ่า อ่าหัวฉีดเอาไม่ใช่หัวฉีดเออใช่หัวฉีดสายพานรถมันเป็นรถสายพาน ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะครับโทษทีก็พี่ก็ยังชนะเหมือนเดิม มีตึงกว่านี้ไหม ขอตึงกว่านี้หน่อยได้ไหมรู้สึกว่าแบบ มันชนะแบบ รอบปลายคือชนะหมดเลยอ่ะอยากได้ตึงกว่านี้ จัดมาคันสุดท้ายของเราในวันนี้ รุ่นอะไรจัดมาเลย รุ่นอะไรครับเรามาดูกัน เฮ้ย คล้ายๆคันเมื่อกี้เนี่ยแต่คนละคันกัน เฮ้ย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  ถือว่าต่อให้ถือว่าต่อให้ รอบปลายรอบปลายมาไม่ต้องหมอบก็ชนะ หมอบสักหน่อย ยกล้อใส่ด้วย เรียบร้อยครับ กินทั้งสนาม เอ้ยโคตรโหดเลยว่ะเราดูรถเขาหน่อยครับ แม่ทรงแบบอย่างได้เลยนะรถพี่แกรถสายพานรถสายพานอีกแล้ว อ๋อรถสายพานมันจะอยู่ฝั่งทางซ้ายผมผมดูผิดคันเมื่อกี้มัน คันเมื่อกี้มันไม่น่าใช่รถสายพาน โอ้โห สู้ผมไม่ได้สักคนเลย ง่ายง่ายเกินปุยมุยง่ายเกินปุยมุยเป็นไงทุกคนส่งรถผม วันนี้กินกินทุกคันครับในสนามแห่งนี้เฮ้ยมันเป็นอะไรวะเนี่ย เฮ้ยทุกคนอันนี้มันรถตู้อะไรวะเนี่ย รถตู้ประเทศประเทศอะไรมันไม่ใช่ของไทยนะ ทรงมันเหมือนของพวกอินโดพวก สิงคโปร์อะรถตู้แบบเอามันติดอะไรวะน่ะ ก็ตอนนี้ผมก็กลับมาที่บ้านของเราแล้วนะครับมาฉลองกันสักหน่อยครับโอ้โห ผู้ชนะในการแข่งขันในวันนี้ครับได้แก่ อ่ารุ่นอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้จักชื่อรถตัวเองด้วยซ้ำเลยครับผมเฮ้ยทำไมภาพมันเป็นแบบนี้วะเนี่ยทุกคน เอ้ยชิบหายแล้ว ภาพบั๊ก อ้าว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  ผมไม่เกี่ยวนะครับจ่าผมไม่เกี่ยวนะครับ ภาพภาพในเกมมันบั๊กอะครับทุกคน ทำไงดีวะเนี่ย